ไม่เป็นไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ เฮ้ยมันยังมีตัวตนอยู่ไหมอ่ะ มึงแล้วลูกกูหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงร้องไห้เลยเหรอ
เหมือนโดนปิดบัญชีอะ
อีกหนึ่งวันจะโดนปิดบัญชี อีกหนึ่งวันจะโดนปิดบัญชี อีกหนึ่งวันจะโดนปิดบัญชี
เออแล้วจะทำไงยังไงอ่ะ
เป็นไร
วันนี้เรามีแผน ร้ายๆจะมาเอาคืนไอ้แหมหลังจากที่มันชอบแกล้ง แกล้งกูตลอดเลย แกล้งมาเยอะมากเลย วันนี้แผนร้ายของเราคือการปิดเฟซปิดเฟซ เฟซที่มันรักเหมือนอวัยวะที่สามสิบสามอ่ะ มันรักเหลือเกิน
คือเราจะแกล้งกันแบบแกล้งปิดเฟซชั่วคราวเฉยบอกพลอยว่าเฮ้ยเฟซมันหายอ่ะเข้าไม่ได้เออ
แก้ไม่ได้
คนอื่นมาดูหน้าโปรไฟล์ก็ไม่เห็นเดี๋ยวไปดู reaction ของเขาจะเป็นยังไง
ไป
ยังไงก็อย่าลืมฝาก
ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไป
Later.
ไอ้เหี้ย
ยิ่งหลอนหลอนไหนอยู่ โถ่
ยังหลังหลังฟังไหลอยู่เลย จังไหน
ไปไหนน้องความมา
มีอยู่สองตัวตอนนี้ที่กูดูไว้
เป็นจังไหนก็บอกหูบอกฮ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 ก
ซื้อไอ้อะไรวะ
กว่าเราจะไปถึงเขาเนี่ยเขาจะรอปะวะ
ก็ ก็หลังกัน
ไอ้นั่นอะอะไรวะไอ้โจ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ฮะ
Uh.
เฮ้ยมันเทขาลงอยู่นี่ มันกำลังลงนะ แอป
ฮะ
มันมันเนี่ย
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่รู้อ่ะ
ฮะเป็นใคร
เป็นแม่มันอยู่
เป็นกู
เอออยู่
เป็นไร
มาหาเมื่อกี้มันหาเฉย
สั่นใจเต้นเลยพอบอกเพชรเป็นไรอะ มือใจเต้นเลยอะเฮียพอบอกเพชรเป็นไร
อ่ะโดนทำไมกัน
อ๋อ
อะไร
โอ้
ดูรหัสตัวเองเนี่ยนะรหัสเวทอะ อะไรวะ
โอ้ แล้ว โอ้ ไม่ถูกต้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็ถูกแล้วเนี่ย
ทำผิดเปล่าลืมอัปเดตเปล่า
โอ้
โชว์โชว์อย่างนี้แล้ว
ดูให้หน่อย แต่แบบนี้เลย
ไม่นี่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันยังมีตัวตนอยู่ไหมอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันขึ้นรูปนี้วะ
ไหน เออ
ขึ้นไปไม่มีแล้ว
เอ้า
อีเมลอีเมลนะ
จำเมลไม่ได้ หือ หือ
อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรอะ
นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
มันเป็นอะไร
กูไม่รู้ว่ากูผู้หญิงเนี่ย
แล้วกูทำอะไรมันมันถึงมาทำกู
ไปทำอะไรมึง
ไม่ใช่หมายถึงเฟซอะ
อ๋อ
ของกูไม่เคยหายไปแบบนี้
อ้าว
เอ้า ไอ้ โจ
จบการงานแชร์ได้แชร์งานไหมเนี่ย อ๋อวันนี้ไม่ได้แชร์งานอะดิ
มันเป็นเพราะอะไรอะเว็บบอทกูก็ไม่ได้รับ
บางทีมันรื้อจากของเก่าๆก็มี
มันลบหมดแล้วยังมีอย่าง
บางครั้งร้อย
อารมณ์ดีอยู่ช่างมันเถอะ
ความ ก็สมมาพ่อมึงอะพ่อมึงอะ
เรียบร้อย
ตอนแรกมันเป็นอะไร
ไม่ทำอะไรเป็นที่ไหนนะกูก็จับโทรศัพท์เฉยๆ
มึงกดอะไรมั่วๆตัวๆ
กู จะกดอะไร ถือโทรศัพท์เอาไว้เฉย
ระเบิดล่าล่าสุดกูส่งฮะ
มึงแล้วรูปกูหายไปไหนอะ
มันใจเย็น
ไอ้เย็นอะไรมันไม่เคยหายไปแบบนี้ไอ้โจ
เฮ้ยร้องไห้เลยเหรอ เฮ้ยร้องไห้ ไอ้เหี้ย แม่ ร้องไห้เลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เข้าได้ จะร้องไห้ทำไม
โอ้ยกูเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห เหมือนเหมือนขาขาดไปข้างนึงวะเดี๋ยวโจก็หาเขาได้เฮ้ยไม่ร้องโอ้โหเปียกหมดแล้วเนี่ยร้องไห้ไหม
เจอเล ย
ร้องไห้ไหมไหนบอกว่าร้องไห้ไหม ร้องไห้ทำไม
ไอ้บ้ามันมาปิดเฟซกูอะ
อะไรนะ
ไอ้บ้ามันมาปิดเฟซกู
พี่หมาก็ปิดเฟซเหรอ
เดี๋ยวเธอ ทำได้ปะ
ยัง
โอ้โห ได้ปะ
ยัง มันถามกูทุกวีเลย
พี่โอก็เพิ่งโดนอะมึงก็มาถ่ายทำที่อะไรเนี่ย ทำไมต้องกูว่ากูก็ไม่ได้รับเว็บบอทแล้วนะกูเป็นเด็กดี มันปิดเฟซกูทำไม ได้ยัง
ยัง
ใจเย็นดิมันต้องรอยืนยันเปล่าเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอะไรหรอ
ก็อาจจะ
สองเดือน
ฮะฮะ
มันใจมันกูกำลังดูให
จะเรียนที่อะไรตั้งเดือนนึงเกลียดแล้วเนี่ย
แกคิดทำไม
ได้ยัง
ยังแม่งถามกูทุกนาทีเลยสัตว์
มันบอกว่ามันเป็นเพราะอะไร
ก็ยังไม่รู้อ่ะ
อีอ่ะ
ตาใครไอ้มาร์กเนี่ย
ปิดกูแล้วอะไร โดนบล็อกเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ เหมือนโดนปิดบัญชีอ่ะ
ปิดเลยเหรอ
รูปหายไปเลยดิ
ปิดไปเลยเหรอ อี เออแล้วจะทำไงอะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยัง
กำลังทำไม่อยู่ใจเย็นนะ
เออ ใจเย็นโอ้ ร้องมันเด็กเลยอ่ะ
มันอะไรกูเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ร้องร้องทำไมเนี่ย
เออปีกูเรื่องอะไร
เอ้ยลวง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  โอ้โหลวงลวงเลย
สุดด้วย จะร้องทำไมเนี่ยฮะ
ตัวพี่อ้อก่อน
ฮัลโหล
แม่อ้อ
แบบแม่ปะล่ะส่งคำขอปะ
ไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะหนูงงอ่ะ
ไหนลองลองแคปมาดูดิ เป็นแบบไหน
หนู
แค่อย่างเดียวอะชีวิตไม่ได้ทำอะไร Facebook อะ
ใช่หนูก็เป็นแบบนั้นแหละ
อยากรู้ว่ากูโดนด้วยสาเหตุอะไรมันก็ไม่บอกมันขึ้นหน้า error อะ
ต้องไม่เป็นอันทำอะไรแน่ๆเลยจิตตกเลยแม่
ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยของเจ๊ก็ขึ้นแบบนี้เลย
อืม
เป็นวันแรกไม่เป็นอันทำอะไรเลย
ใช่หนูห่อเหี่ยว
ถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรก็มา
ขอบคุณค่ะ โอ้ยยังสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
เอ้า ไม่เป็นอะไร
เป็นอะไร ไม่เป็นได้ยังไง
ก็รอนิดรอหน่อยเองดีกว่าไม่ได้กลับมา
เออร้อนเลยก็ไม่รู้ มันมาปิดกูเนี่ย
มาดูหุ้นเนี่ยมามาเราดูเทรดมาแล้ว
ไม่ดู
อ้าวไอ้เหี้ยมันขึ้นว่าอีกหนึ่งวันจะโดนปิดบัญชีอีกหนึ่งวันจะโดนปิดบัญชี
โอ้
มันขึ้นว่าขัดต่อมาตรฐาน
อันนี้อะไร
ใจเย็นเดี๋ยวให้โจดูว่า
พี่อ้อยังมีระยะลำใจลำใจ
ลำใหญ่
ยังสามสิบวัน พี่ยังมาปิดกวนเดียวปิดเลยเหรอ
จนพอการที่ใจมันจะทนไว้พอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอ
เฮ้ยถอย
เฮ้ย
ถอย
เฮ้ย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 
เอางี้ช่วยไปคลิปให้หน่อยไปคลิปไปคลิปหน่อย
มึงแกล้งกูเหรอ
ไม่ได้แกล้งกูช่วย กูช่วยเปลี่ยน password ไงมันหลายเดือนแล้วมันต้องเปลี่ยนบ่อย
อ๋อเออมันอันตรายเดี๋ยวคนโดนแฮ็ก
ๆเออ
อี อี
เฮ้ยโอ๊ยเดี๋ยวต่อยกูจริง นี่เขาแล้วโอ๊ย นี่เขาแล้วเนี่ยเขาแล้วเห็นปะเขาได้แล้วเนี่ย
อ๋อได้แล้ว
เออเขาได้แล้ว อุ้ย อุ้ย
สรุปกลับมายัง
ต้องใครคิดอ่ะ
อ่ะวันนี้ก็ เข้าได้แล้วนะเหมือนเดิม
คิดใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยโจคิด ร้องไห้เลยอ่ะดูดิ
มึงมึงโยนมาทางนี้เลยเหรออ้าวเดี๋ยว
เออเออเออ
โอ๊ย กูจะ
เฮ้ย ปิดคลิปก่อนวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไม่ต้องไปกดได้ไหม